สวัสดีครับพี่น้องครับพอยี่ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อเข้ามาแล้วครับปากช่อง ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้พอยี่ดิดน้ำแน่
สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้มาเบิง
กระเทยยโสธรคารวะกระเทยสีชมพูค่ะ
เบื้องหลังการซ้อม ของหมอลำคณะ
คันคันบ่ได้ยินลูกพ่อก็บ่บ่สวงเลยนี่
คณะคณะไหนก่อนคณะไหนก่อนเนี่ย
หมานบ่แม่หมานบ่
เขาซ้อมคณะไหนก่อนเนี่ย
หมานบ่ค่ะ
คณะเพชรโสธร
มาจากจังหวัดใด
ขนาด
มาจากจังหวัดยโสธร
มันเป็นแต่ดังใช่ป่ะ
ดังอยู่
คัดเปิดแห้งป่ะ
ดังสุคน
ดังทุกคนป่ะ
ใส่อันนี้เขาแล้วเป็นฮอน
ดังปอ
ดังปลอมสุคน
อ๋อ เอา
เป็นฮอนฮอน
สวัสดีครับ
เป็นอยากเบี้ยพระเอก
ขออนุญาต ทับช่องจักหกช่องหน่อยเด้อ ช่องพญดิตครับ
ยังไม่ยังโดน
สื่อมวลชนเราเยอะ
ฝากช่องให้เจ้า
อีกก็ได้
จังเลย
ก้อนครับ ฝากช่องก่อน
โอ้ฝาก
สื่อมวลชนเขาคือหลาย
ฝาก
ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้
แท้
ฝากฝากครับ
อ
ฝากฝากฝาก
ฝากช่องอันดีดโคศกปฐมเลยเด้อค่ะ
อ่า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 
เดี๋ยวสิฝากให้พี่น้องกันอันดีดโคศกปฐมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันฝากอันกดไลค์
เออ
กดแชร์
เห็นบ่หัน
กด subscribe แล้วกากดติดตามให้นำนะคะ นะคะ โคดีดโคศกปฐมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเจ้าของช่องไหน
อันโลกของเพลิงด้วย
โอ้ยว่าเพิงสิเป็นโรคแล้วกันใส่แบบนี้มันเป็นโรคของเพิงให้เพิงเป็นโรคเล่น
สร้างว่าเนาะบอกไป
เออ
โอ้ยกับผู้หายแห้งโพด
ทุกที่ว่านี่ก็ได้ อันอันนี้อันนี้เพื่อ
อ๋อกำลัง กำลังเดี๋ยวงานสิทิศเล่นมาแรงกันบ่ครับนี่โอ
แม่นกำลังเดียวงานกำลังเดียวงานกัน้นัดแนะ
ยครับเอาดีแล้ว
กับหัวหน้า
กันเด้อนี่
ดีแล้ว
เพิ่น
ไผจิต
ต้องหัวหน้าเพิ่น
หัวหน้าทั้งสองนี่
ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับฝากเนื้อฝากตัวให้เด้อ
จักซ้ำไหนล่ะกัน
ครับ
เนี่ยอยู่ในกินก็ได้ซ้ำนี่แหละหัวหน้าก็ได้
อุดมสมบูรณ์เนาะ
เขากับท่านได้กินเขาเปลี่ยนใหม่ก่อน
อืม
ใส่ชุดนี่เขาได้ไม่แต่อยากย่างนะเนี่ยอะไรบุญ
เอาคือสิอยากย่าง
จักเป็นหูจังไดบุเป็นห่อนวุ่นวาดวุ่นวาด
ใส่ตัวนี้ให้คืออยากถอดเสื้อผ้าเด้
แม่นบ่อัจจะ
เจอกันอีกแล้วครับหัวหน้ารองหัวหน้าครับ
บอกเอาใจให้มันถึงนะ
รองหัวหน้าครับรองหัวหน้าครับ
บ่ถือบ่นี่
เจ้านี่แหม่
หัวหน้าได้เนี่ยไม่ไม่ลองหัวหน้าอยู่
ทางไหนทางไหน
เอ้าหัวหน้าต้น
เสิร์ฟไอ้เด้นี่
ครับ
เอื้อยแล้วก็ว่าเราเป็นหัวหน้าผู้ใดเป็นหัวหน้า
เอา หัวหน้าพี่แหม่
กูนี่
หัวหน้าใหญ่ไหม
นี่บ่ทางหน้า
หัวหน้า
หัวหน้าใหญ่
นี่บ่ทางหน้า
เอาละ
นี่หัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่
ลูกเบน
เอาแล้วสรุปแล้วผมสิสมัครน้ำไผ
อัน
มันต้องคอย
ได้เบิดครับได้เบิดได้เบิดได้เบิด
ได้เหมือนบ่เอาฝากเนื้อฝากตัวน้ำหัวหน้าครับ ให้ผมเฮ็ดอิหยังก่อนน้ำหน้าที่หยัง
ไม่ได้ยืมเด้อครับ ผมขอยืมโคศกปฐมหน่วยหนึง
ค้นฉากเด้อครับ
บ่เป็นหยัง
ยืมมาเป็นคู่อันค่อยโซกให้อันเพชรโสธร
อืมเขาว่ายังเด็ก เขาว่าในโกนหนวดก่อนเข้าอยู่โอ
บ่ยากบ่
้
คือยังจ้องผมสมัยตะกี้เนาะสมัยไฮไฟเนี่ย
เอา ทั้งหัวหน้าผมผู้หนึ่งกิน
โอ้นั่นบ่
เออ
ผู้หนึ่งตัดหนวด
ฝากช่องนี้นะครับ ผมฝากช่องของอันโคศกใหญ่ของอีพอดิตเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝาก
ครับดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์
เออ ช่องหยังก็พ่อ
ดิด
ดิดโคศกวง
ใส่ตรง
วงปฐม
ปฐม
นี้แล้วก็บ่หมานให้
บันเทิงศิลป์
บันเทิงศิลป์
ถูกต้องครับ
ฝากพี่น้องเขาไปติดตาม
ก็บ่หมานให้
บ่หมานบ่อ่ะ
เขาไปชมคลิป
ให้ไฟได้
โอ้ยทับช่อง
นะครับผมฝากอีพ่อเด้อ
ทับช่องโลกของเพิง
ให้ไฟ
อืม
ส่งอัน
กำลังทับช่องโลกของเพิง
ไผเป็นไผ
นี่บ่
โอ้ยเนาะแต่ละตน
ทรงซอยผมให้ไฟโปรโมท
เอานี่คือบรรยากาศกำลังสิซ้อม
ทรงโปรโมทด้วยนี่
นะครับ ไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งมือแรงสำหรับเพชรโสธร
พี่น้องอันเบื้องหลังก็ได้อันที่
แล้วทั้งนี้หัวหน้าคณะทั้งนี้เฮ็ดจังไหนบัดนี้เฮ้คือนั่งบ่ปากบ่ติงแท้
โอ้ยลาครับ
หวัดดีครับ
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ
อันหัวหน้าคณะใดก่อนครับนี่
เพชรหมอลำไดเอทเพชรชายแท้ครับ
โอ้หมอลำร้อยเอ็ดว่าติ
หมอลำไดเอท
อ๋อคือว่าร้อยเอ็ด
ไดเอทคือควบคุมอาหารไหมไดเอทควบคุมอา
โอ้หมอลำจอย
ครับหมอลำควบคุมอาหารหลัก
เออหมอลำจอย
เพชรชายแท้ครับ
แบบ หมอลำจอยที่ไม่กินข้าวไม่กินปลาเพชรชายแท้หัวหน้าหัวหน้าซื้อว่างนะครับ
มันอ่าโกธวัชชัยครับผม
โอ้หัวหน้าโกครับ
อันมีหมองอยู่ไปเนี่ย
โอ้ บ่ทันมีหม่องอยู่ครับเพิ่นเว้าทาบทามอยู่แต่ว่าว่าจักสิตัดสินใจจังไดแต่ว่าทั้งคุณคือสิอุดมสมบูรณ์ก็
บ่
<laughs> ทั้งทั้งรถอาหารอยู่คันที่ไปก็ไปทั้งเพชรโสธรพุ่นล่ะยายผมมาทางนี้ดอกผมบ่กล้าลดอาหาร
มื้อนี้อั่น มื้อนี้ ทีมงานผมไปอั่นไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้ไปแบกเขาวแบกกระสอบ
อยู่ไส
อยู่อุดรเลขาเลขาชิง
โอ้กำลังกำลังโทรหาพ่ออยู่หั่นโคส่งน้อย
อันนั้นเลขาเพชรไส้เที่ยครับ
บ่
แมนครับไปแบกเขามื้อนี้เฮ็ดหน้าที่ลูกชายไทยครับไปแบกไปแบกเขาครับช่วงนี้
ไม่ เนี่ย โอ้ชีวิตนี่มีปัญหาแล้วเด้อ
เป็นหยังครับ
โอ้ยอย่าว่าเอาเป็นโคส่งน้อยไปแบกเขาเถอะขอยยันเขามันสิเป็นจังไดจังหนึ่งอยู่บ่
เอ้าอัด YouTube บ่พ่อเนี่ย
YouTube ครับปากช่องครับ
ป้าคน คนติดตามหลายไปแล้วพ่อ
หลายแล้วครับ
อันจังได้กับฝากช่องโกธวัชชัยอันโอ้ช่องพ่อบ่
ท่านเด็ดไปท่านเด็ดไป
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดเอาฝากแม่ฝากเอาช่องพ่อเลย
ฮะ แต่บ่ค่อยได้เฮ็ดดูแหม
เอาอย่าหายหายไปฝากช่องโก้แล้วเลยฝากลูกโก้
พี่น้องฝาก ฝากช่องน้องโกธวัชชัยได้ครับเด้อพี่น้องพิมพ์เข้าไปใน YouTube เข้ามาโกธวัชชัยนะครับ ผมก็จะขึ้นเลยช่อง
อ๋อครับ
YouTube น้องโกเองครับพ่อครับ
ครับครับครับปากช่องไอโก้
มา มาแต่จากม่วงเนี่ย
พอมาถึงแต่สามโมงเช้าครับมันไปใส่มาใส่อยู่
เมื่อวานไปไสเมื่อวาน
เมื่อวานอยู่นี่น้ำกันโตเอิญมันก็บ่หัวซ่าพอ
บ่ได้ไปอบตอบหยังเตี่ย
ไปแล้วก็ตีก็เลยกลับมาตั้งแต่สามโมงเช้าคนเด้เนาะ
คือดีใจรักเขาเนาะ
อืม ว่าใจรักตัวใจรักในอ่าทั้งอันยังกอบเพิ่นว่าใจรักในอันทั้งประชาธิปไตยก็ต้องไปทำตามหน้าที่ซะก่อน
โอ้
ผมเลือกคุณทำตามอ่าผมเลือกตามหน้าที่คุณก็ทำตามหน้าที่ของคุณ
ครับผม
ก็ซ้ำนั่นเอาอีกมื้อแรงพอกันบ่ครับ ท่านหัวหน้าเพชรชายแท้
พ่อกันครับพ่อแม่พ่อกันแน่นอนครับ
กับหัวหน้าทั้งเพชรโสธรเพิ่นกำลังประชุมกันอย่างไงแต่ว่าเพชรชายแท้มาแต่หัวหน้าลูกน้องยังบ่ทันมาแต่ว่า
ครับ ไปแบกเขาอยู่ครับ
เพชรโสธรเขาชุมนุมกันเรียบร้อยคือยากว่าเพชรชายแท้อาจจะแพ้เพชรโสธรมื้อแรกแต่บ่แน่มันอาจจะกลับตลปัดเป็นเพชรชายแท้ชนะก็ได้ พ่อให้กำลังใจเพชรชายแท้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องที่เคารพครับฝากกันเด้อฝากช่องพ่อใหญ่ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์เอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ครับลำลำรวยๆโชคดีมีเงินมีคำสู่ผู้สู่คนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ